ถูกจับตาสัมพันธ์เป็นมือที่3รุ่นพี่คนสนิทรู้จักนิ้ง ชัญญาสาวลูกครึ่งเนื้อหอมแห่จับตาสถานะไบรท์วชิรวิทย์ทูศิราชแท้จริงคบใครกันแน่เพื่อนสนิทพลอยหอวังเฉลยเองชี้เป้าดาราสาวซีรีส์ดังคนนี้ถูกโยงเป็นมือที่3ทำเลิกทูศิราชปล่อยภาพนั่งรถเห็นหน้าชัดร้องอ๋อเลยเป็นเรื่องที่ทำเอาขาเมาและชาวเน็ตแตกตื่นกันสนั่นโซเชียลในช่วงค่ำคืนที่ผ่านมาเลยก็ว่าได้สำหรับกรณีที่พลอยหอวังประกาศเลิกแฟนหนุ่มทูศิราชด้วยสาเหตุเพราะมีมือที่3จากฝ่ายชายพร้อมทิ้งบอมว่าเป็นเพื่อนพี่น้องในวงการที่รู้จักกันแถมยังมีมือที่3 4 5เข้ามาอีกงานนี้เล่นเอาคนตามสืบกันให้ควักว่ามือที่3ที่เป็นคนในวงการนั้นเป็นใครล่าสุดก็มีเรื่องให้หูผึ่งอีกรอบเมื่อมีเพื่อนสนิทของสาวพลอยเข้าไปคอมเมนต์ในเพจหนึ่งเหมือนเป็นการเฉลยแล้วว่าคนในวงการที่เป็นมือที่3ที่ทำให้รักของสาวพลอยและทูล่มนั้นเป็นใครโดยการโพสต์รูปของทูที่นั่งอยู่ในรถกับดาราสาวจากซีรีส์ดังพร้อมแคปชั่นว่าอักษรย่อค่ะซึ่งสาวคนดังกล่าวก็คือนิ้ง ชัญญานักแสดงมากความสามารถจากซีรีส์เรื่องเคว้งเด็กใหม่และอื่นๆนั่นเองทางนี้ภาพดังกล่าวคาดว่าน่าจะเป็นภาพจากเบื้องหลังการถ่ายงานที่ทั้งคู่เคยร่วมงานกันอย่างไรก็ตามคอมเมนต์ดังกล่าวของเพื่อนสาวพลอยก็ได้ถูกลบไปแล้วแต่ชาวเน็ตก็ได้มีการปล่อยภาพที่ใครทั้งคู่นั่งอยู่ในร้านแห่งหนึ่งด้วยกันส่วนทางด้านสาวนิ้งที่ถูกโยงก็ยังไม่มีการเคลื่อนไหวใดๆถึงเรื่องนี้ส่วนเรื่องราวครั้งนี้จะจริงเท็จอย่างไรก็คงต้องรอให้เจ้าตัวออกมาชี้แจงด้วยตัวเองแล้วล่ะค่ะถูกจับตามมาตลอดถึงความสัมพันธ์ระหว่างคู่นี้สำหรับนักแสดงหนุ่มสุดฮอตไบรท์วชิรวิทย์และนักแสดงสาวมากฝีมือนิ้ง ชัญญาว่าเป็นอะไรกันหลังถูกแฟนคลับจับผิดความสนิทสนมที่ดูพิเศษออกมาให้ได้เห็นกันบ่อยๆซึ่งทั้งสองคนไบรท์และนิ้งยังไม่เคยออกมาเคลียร์เรื่องนี้เลยสักครั้งล่าสุดไม่ปล่อยให้ทุกคนต้องสงสัยนานเพราะหลังจากที่มีแฟนคลับรายหนึ่งของหนุ่มไบรท์ได้เข้าไปคอมเมนต์ในอินสตาแกรมของสาวนิ้งถามว่าคุณเป็นแฟนไบรท์หรือไม่งานนี้สาวนิ้งเลยไม่ปล่อยเฉยเหมือนครั้งก่อนๆพร้อมตอบกลับทันทีแบบสั้นๆแต่เคลียร์ชัดเลยว่าไม่เรียกว่าคำเดียวสะเทือนทั้ง IG เพราะหลังจากนั้นทำเอาแฟนๆแห่คอมเมนต์รัวๆว่าคำนั้นมันตีความยังไง